สวัสดีครับผมวันนี้พวกผมนะครับช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดนะครับวันนี้ผมจะพามาชม T ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับรถไถฟอร์ด Newholland นะครับ มีการแนะนำเกียร์กันนิดนึงนะครับก่อนที่จะรีวิวกันนะครับ ตัวนี้เป็น T ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ ด้านหน้าใหม่ครับผ่านหลังก็ใหม่ครับผม คันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เอกสารใบอินวอยพร้อมขึ้นทะเบียนนะครับเดี๋ยวเรามา test รถกันนะครับ ในหัวเราลองขับดูครับ มา test รถกันนะครับ ลองดูครับลองดูครับ อันเดินหน้า อ่า อ่า <laughs> มีการงงเกียร์กันนิดหน่อยครับผม รถรถรุ่นใหม่ครับงงเกียร์นิดนึงครับ T ห้าศูนย์หกศูนย์ ร้อยหกแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายพี่ๆน้องๆชมกันนะครับ อย่าแฉะไปหมดเลยครับผม ยางหน้ายางหลังสภาพเกือบเต็มนะครับ ด้านหน้าฝันหลังเป็นของใหม่นะครับ ฟอร์ด Newholland T ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ Newholland นะครับ เดี๋ยวสนใจรถก็มาดูได้นะครับก่อนจะถึงวัดห้วยมงคลนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทางเข้านะครับอยู่ติดถนนสายหลักกับสายเอเชียผม ผมอะไรบอกว่าผม ดูครับ ผมอะไรบอกว่า ด้านหน้าพลังเป็นของเคยเองหลีนะครับ ของใหม่นะครับผม ยางเป็นยางเรเดียนนะครับ เป็นระบบเกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ ธรรมดาทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผันหลังครับผันหลัง เนี่ยผม ยกผันหลังนะครับ ขนาดร้อยหกแรงม้านะครับ ตัวนี้ แรงแน่นอนนะผม สภาพเดิมๆเลยนะครับ Newholland T ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ เครื่องนิ่มครับ พันสามของเคยยิงหลีนะครับ พันสามใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนายหัวครับ เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อแรงครับผมยังไม่ได้ดันเลยแรงแล้ว <laughs> ยกแบบไหนครับยกแบบไหนครับดูได้ครับ อ๋อกดปุ่มครับผม อ๋อ เกียร์สิบสองคูณสิบสองครับธรรมดาแล้วครับผมระบบเกียร์ อ๋อกดตรงนี้นะครับยกหางนะครับยกปัดหลัง สะดวกสบายครับผม เนี่ยดาราผมดูครับความหล่อครับโอ้โหครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผม พี่หลวงแก่แล้วนะครับ เนี่ยผม ไม่รอบเครื่องอะไรขึ้นหมดนะครับ สี่พันกว่าชั่วโมงนะครับรถนะครับ กับ Newholland T ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ ครับผมอะไรเบานะครับ ขายราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเอกสารใบอินวอยพร้อมขึ้นเล่มทะเบียนนะครับ ถ้าชอบสนใจก็ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง สาม สาม หก สามนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง สาม สาม หก สามนะครับ Newholland T ห้าศูนย์หกศูนย์ขนาดหนึ่งร้อยหกแรงม้านะครับ ไฟเลี้ยวไฟแดงติดหมดนะครับ ดางหน้ายางหลังสภาพเกือบเต็มนะครับผมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบเกียร์คูณสองคูณสิบสองนะครับ ด้านหน้าใหม่ผ่านหลังใหม่ของเคยอิงหลีนะครับ เครื่องขนาดร้อยหกแรงนะครับร้อยหกแรงม้า ถังน้ำมันใหญ่นะครับผม ครับผมหลังคาสวยครับสวยครับอันนี้ครับเดิมๆครับผมสวยเดิมๆนะครับ หลังคานี้จากคุณบ้านโป่งนะครับ ผ่านสามใหม่นะครับ โอเคครับผม โอเคครับผลมาแล้วครับ ผลมาแล้วผม ถ้าชอบสนใจก็ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง สาม สาม หก สามนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง สาม สาม หก สามนะครับ ผมจะเป็นแทรคเตอร์ฟอร์ดยินดีรับสายทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ